เฮ้ย ไอ้เบียงเล็ก ระวังระวังใครอยู่บ้านบ้างไหมน่ะ เบียงเล็กอย่าพังร้านเขา โอ้ยออกมาออกมา ออกมาเร็วออกมาเร็ว ออกมาเบี่ยงเล็กไม่เอาไม่เอา ดูรถให้หน่อยดูรถให้หน่อย ถอยมาถอยมา ถอยมาไม่เอาไม่เอามานี่เร็ว ของกับพังหมดไม่เอา ตามมาตามมาไม่เอาเบี่ยงเล็กมาเร็วมานี่ มานี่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  เออ มาเร็วมาเร็วมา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  พูดรู้เรื่องหน่อยมาเออ ไม่เอาไม่เอา มาเออ ไม่ไม่ไม่ เบี่ยงเล็กมานี่ ยังยัง มามามา มามาเบี่ยงเล็กไม่เอาเออ บ้านเขาเด้อ ถอยมาถอยมายัง พอแล้ว เดินมาเดินมา ตามมาตามมานี่ตามมานี่กลับบ้านกลับบ้าน โอเคโอเค มาตามมาตามมา มาแล้วมาแล้ว ยัง เดินมาเดินมาเดินมา
มันมาตรงนู่นน่ะ หน้าร้านซักรีดพี่ตุ๊กเลยน่ะ
โอ้โห ย้ายไปแล้วมันก็ยังจะมาอีก
เออ มันคิดถึงมันมาหา
แล้วมันก็เดินเข้าร้านบะหมี่เลยเหรอ
แล้วมันก็เดินข้ามถนนมาร้านบะหมี่เนี่ย
ยืนนั่งนาน
โอ้โห
มาร้านบะหมี่มาอยู่ตั้งนานเนี่ย
แต่มันไม่ได้ทำอะไรนะตอนมา
ไม่ทำอะไร
ยืนเฉย
โอ้ยถ้ามาไม่ทันมันพังเละหมดเลยเนี่ย จริงมันโยก
แป๊บเดียวเรา
เพราะมันยืนอยู่ตรงนี้ตลอดมันไม่ไปไหนเลย
ไปตรงไหนดี
หลอดไฟแตก